มาดูสถานการณ์ในต่างประเทศเช้านี้กันหน่อยนะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่อาจจะเรียกได้ว่าสร้างความตกตะลึงไปทั่วโลกช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ประกาศกดอายการศึกกลางดึกเลยนะครับตามเวลาไทยก็ประมาณ4ี่ทุ่มกว่านะครับอ้างเหตุผลเรื่องของการป้องกันประเทศจากภัยคุกคามโดยกลุ่มผู้สนับสนุนเกาหลีเหนือนะครับคุณนิ t าทุกอย่างเนี่ย เกิดขึ้นและจบลงภายในเวลาไม่เกิน6ชั่วโมงนะครับใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้กฎอายการศึกที่ว่าก็ยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากกระแสต่อต้านรุนแรงเลยทั้งมีคนออกมาชุมนุมประท้วงนะคะแล้วรัฐสภาเองก็ยังโหวตคว่ำกฎอายการศึกด้วยจากนี้น่าจะต้องดูกันต่อไปถึงอนาคตทางการเมืองของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ที่อาจจะจบลงได้ในอีกไม่นานนี้ค่ะ저는북한공산세력의위협으로부터자유대한민국을수호하고 ยูนซอกยอลประธานาธิบดีเกาหลีใต้ประกาศว่าขอให้ ขอใช้กฎอัยาการศึกเพื่อปกป้องสาธารณรัฐเกาหลีจากภัยคุกค,คามของกองกำลังคอมมิวนิสต์เกาหลีเหนือและเพื่อกำจัดกลุ่มต่อต้านรัฐที่สนับสนุนเกาหลีเหนือซึ่งกำลังปล้นชิงเสรีภาพและความสุขของประชาชนเพื่อปกป้องระเบียบรัฐธ,ธรรมนูญที่เสรีนี่คือท่อยถแถลงบางส่วนนะคะระหว่างการถแถลงข่าวประกาศกฎอัยาการศึกที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลกช่วงกลางดึกของคืนวันอังคารที่3ธันวาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นในเกาหลีใต้ ผ่านการกล่าวสุนทรพจน์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทนหันแล้วก็ถ่ายทอดสดไปทางสถานีโทรทัศน์ YTN ซึ่งนอกจากนี้ในถแถลงประกาศกฎอายการศึกเนี่ยประชานาธิบดีเกาหลีใต้ย,ยังระบุด,ด้วยว่าจะสร้างและปกป้องสาธารณรัฐเกาหลีที่เสรีขึ้นให,ใหม่โดยจะกำจัดกลุ่มต่อต้านรัฐตัวการสำคัญของความหายนะของประเทศค่ะ แน่นอนว่าการประกาศกฎอายการศึกของผู้นําเกาหลีใต้เนี่ยทำให้ในเวลาไม่นานนะคะมีประชาชนที่เป็นกลุ่มสนับสนุนพักฝ่ายค้านออกมารวมตัวกันหน้ารัฐสภากลุ่มผู้ชุมนุมตะโกนข้อความทั้งเรียกร้องให้ยกเลิกกฎอายการศึกให้คน้นหลเผด็จการแล้วก็บางส่วนเรียกร้องให้ปลดประธานาธิบดีด้วยอีกมุมหนึ่งจะมีประชาชนเนี่ยพยายามขวางความเคลื่อนไหวของทหารนะคะ ทหารพยายามเข้าไปแบถบกรัฐสภา,าเกาหลีใต้มีรถทหารที่มุ่งหน้าไปแต่ว่าถูกคนรวมตัวขวางอยู่หลายคนบอกว่าเขาเชื่อว่าในฐานะพลเมืองเกาหลีใต้เนี่ยควรจะออกมาลงมือทําอะไรสักอย่างสถานาการณ์เหล่านี้ทําให้เกิดภาพนี้ขึ้นนะคะคือทหารเกาหลีใต้เนี่ยต้องเข้าไปในอาคารรัฐสภา ผ่านกระจกหน้าต่างที่ถูกทุบแตกเสียหายบางส่วนด้วยนี่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามเข้าควบคุมสถานการณ์ภายใต้กฎอายการศึกที่ประธานาธิบดีประกาศใช้นั่นเองการประท้วงบางช่วงบรรตอนก็เกิดการกระทบกระทั่งกันขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ชุมนุมด้วยนะคะบางส่วนพยายามเข้าไปภายในอาคารรัฐสภาแต่ว่าภาพรวมไม่ได้มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าความเสียหายที่มากนัก ภาพบางส่วนเห็นผู้ชุมนุมเนี่ยค่ะพยายามย้ายเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเช่นโซฟาใหญ่ๆเป็นความพยายามจะเอาไปกีดขวางเจ้าหน้าที่นะคะนอกจากนี้คนที่เข้าไปในอาคารได้เนี่ยนอกจากย้ายเครื่องเรือนต่างๆเพื่อจะมาขวางเจ้าหน้าที่แล้วยังจะเห็นภาพของการยืนเหมือนกับคล้าย,คล,ายคล้องแขนกันเป็นแนวต้านเจ้าหน้าที่ด้วยเหมือนกันซึ่งการประท้วงเหล่านี้เกิดขึ้นท่ามกลางการรายงานของสำนักข่าวยอนหับที่ระบุว่าคนที่ฝ่าฝืนกฎอายการศึก อาจจะถูกจับกุมได้โดยไม่มีหมายจับนะคะส่วนสื่อมวลชนทั้งหมดภายใต้กฎอายการศึกก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของกองบัญชาการกฎอายการศึก<ม>เช่นเดียวกับกิจกรรมต่างๆของทางรัฐสภาและพักการเมืองต่างๆก็ต้องระง,งับไว้ชั่วคราวเหมือนกันแล้วนอกจากนี้บุคลากรทางการแพทย์รวมถึงแพทย์ฝึกหัดก็ได้รับคำสั่งให้กลับเข้าทำงานภายใน48ชั่วโมงด้วย ตามปกติกฎอายการศึกแบบนี้เป็นกฎหมายที่ตราไว้สําหรับประกาศใช้เมื่อมีเหตุจําเป็นนะคะเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองเช่นกรณีเกิดสงครามเกิดการจลา,าจลแล้วก็เป็นกฎหมายที่เปิดทางให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารมีอํานาจเหนือเจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือนในส่วนที่เกี่ยวกับการปราบปรามหรือว่าการรักษาความสงบเรียบร้อยและบทบัญญัติที่ประกาศใช้เนี่ยอาจจะละเมิดสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญได้นะคะ แล้วก็หลังจากเกิดความวุ่นวายทั้งหมดที่ประมวลให้ชมกันมาภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังผู้นําเกาหลีใต้ประกาศกฎ,ก,ฎกฎอายการศึกทางรัฐสภาเกาหลีใต้เองซึ่งในการประชุมเนี่ยมีสมาชิกเข้าร่วม190คนจากทั้งหมด300คนก็ลงมติเรียบร้อยแล้วนะคะขอเรียกร้องให้ยกเลิกกฎอายการศึกที่ผู้นําประกาศใช้ถือว่าเป็นการคัดค้านการประกาศใช้กฎอายการศึกอย่างเป็นเอกฉันท์ความเคลื่อนไหวนี้ทําให้ยุนซอกยอประธานาธิบดีเกาหลีใต้ออกมา ประกาศว่าจะยกเลิกกฎอายการศึกนะคะเกิดขึ้นช่วงเช้ามืดวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นก็คือไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นหลังจากที่ประกาศใช้ผู้นําเกาหลีใต้ระบุว่าหลังจากสภา,าเรียกร้องให้ยกเลิกกฎอายการศึกกําลังทหารที่ออกมาปฏิบัติหน้าที่ภายใต้กฎอายการศึกเนี่ยก็ถอนกําลังแล้วนะคะแล้วก็ตัวเองจะยอมรับข้อเรียกร้องต่างๆของทางรัฐสภา,าและจะยกเลิกกฎอายการศึกผ่านการประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไป สถานการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงคืนที่ผ่านมาในเกาหลีใต้ทําให้สถานเอกอัครราชทูตไทยนนกรุงโซประกาศขอให้คนไทยในสาธารณรัฐเกาหลีหรือว่าเกาหลีใต้เนี่ยนะคะอยู่ในความสงบแล้วก็เลี่ยงการชุมนุมรวมถึงการเดินทางไปสถานที่โดยเฉพาะบริเวณรัฐสภาใจกลางกรุงโซและแนะนําให้คนไทยที่พำนักอยู่ในสาธารณรัฐเกาหลีเลี่ยงการเดินทางไปยังแถบที่มีการชุมนุมและขอให้ติดตามสถานการณ์จากสื่อต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook เว็บไซต์หรือว่า X ของทางสถานเอกอัครราชทูตอย่างใกล้ชิดถ้าชาวไทยในเกาหลีใต้ประสบเหตุฉุกเฉินเนี่ยสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือจากสถานเอกอัครราชทูตณนกะรุงโซได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินนะคะบวก82106 747 0095แล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งคือบวก82103 099 2955ค่ะ นี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแล้วก็น่าจับตากันต่อถึงอนาคตของประธานาธิบดีของเกาหลีใต้นะครับเพราะว่าล่าสุดก็มีรายงานว่ามีสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติอย่างน้อยๆ40คนนะครับที่เตรียมจะยื่นยัตติเพื่อที่จะขอเปิดอภิปรายแล้วก็ลงมติเพื่อที่จะถอดถอนประธานาธิบดีด้วยคาดว่าอย่างเร็วที่สุดก็น่าจะเกิดขึ้นภายในวันนี้ด้วยนะคุณนิธิธรรมถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าความเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่เรียกว่า ขาดประสบการณ์รในมุมของนักวิชาการคือในสภาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีเสียงสนับสนุนข้างมากแล้วก็มีกระแสต่อต้านต่างๆมากมายเขาถูกใช้คำเรียกคำเดียวกับโจไบเดนว่าเป็นประธานาธิบดีเป็นเลมดักเหมือนเป็นลูกเป็ดขี้เหร่รไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วก็ถึงจังหวะหนึงปรากฏว่าอยู่ๆก็ประกาศใช้กฎอายการศึกขึ้นมาคราวนี้ กลายเป็นว่าคนที่อาจจะได้ประโยชน์หรือว่าต้องติดตามกันต่อไปอาจจะต้องดูท่าทีคิมจองอึนผู้นําเกาหลีเหนือ,อทอี่อยู่ก็ถูกพาดพิงว่าอาจจะอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้แต่จริงๆอ่ะตัวยุนซอกเจ้อเองก็ไม่ได้พูดถึงเกาหลีเหนือโดยตรงนะเขาพูดถึงคนในเกาหลีใต้ที่หนุนเกาหลีเหนือไม่ได้พูดถึงแบบอาวุธนิวเคลียร์หรืออ,าอ้าเขตผลอะไรแบบนี้ในการประกาศใช้กฎอัยการศึกดังนั้นต้องติดตามกันต่อไปว่า คิมจองอึนจะมาใช้โอกาสอะไรในความไม่มั่นคงในนาทีนี้ในเกาหลีใต้หรือไม่อย่างไรพยายามเข้าไปดูในสำนักข่าว KCNA ของเกาหลีเหนือเองยังไม่มีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ออกมาเหมือนกันอาจจะด้วยเพราะว่า มันเป็นช่วงเวลากลางดึกของที่เกาหลีด้วยเหมือนกันนะครับก็อาจจะทําให้อาจจะต้องติดตามสถานการณ์กันเช้าวันนี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สะท้อนได้เห็นนะตอนนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าการประกาศกฎเอการศึกก็น่าจะเป็นปมในเรื่องของการเมืองนะครับสภาเองก็ทางประธานาธิบดีเองก็มีเสียงข้างน้อยอยู่นะครับอาจจะทําให้การบริหารจัดการบริหารประเทศนั้นทําได้ค่อนข้างยากอาจจะต้องอธิบายแบบเร็วๆถ้าอธิบายแบบเร็วๆนะสำหรับการเมืองเกาหลีเนี่ยคุณผู้ชม ระหว่างการเลือกตั้งประธานาธิบดีกับการเลือกตั้งสภานิบััญติหแห่งชาติเนี่ยแยกกัน2ส่วนเลือกตั้งประธานธิบดีก็คือเกิดขึ้นปี2022ชาวเกาหลีใต้ไปใช้สิทธิก็คือเลือกประธานธิบดีโดยตรงว่าเขาจะให้ใครเป็นประธานธิบดีนะครับก็ได้ยุนซกยอนมานะครับในขณะเดียวกันพอมีการเลือกสภานิติบััญญติหแห่งชาติก็จะมีการเลือกแยกออกไปอีกซึ่งเพิ่งเลือกปีนี้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางฝ่ายค้านครองเสียงข้างมากในสภาดังนั้นการทํางานระหว่าง ประทานที่ดีที่มาจากพักที่มีเสียงข้างน้อยในสภากับในสภาที่พักฝ่ายค้านมีเสียงข้างมากอยู่มันก็เลยทํางานได้ค่อนข้างยากลําบากอ,อาจจะเป็นชนวนที่นํามาสู่การประกาศกฎเอัยการศึกในครั้งนี้หรือไม่ด้วยคืออยู่ยากมาหลายปีแล้วตั้งแต่เลือกตั้ง2022ตอนนั้นก็ชนะคู่แข่งแค่0.7เปอร์เซ็นต์เดียวตอนนั้นม,มาคราวนี้ก็อ่านะคะอนาคตอาจจะไม่แน่นอนแล้วค,ค่ะ